สวัสดีครับ แฟนๆ ช่อง isoon Channel นะครับ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรายการชิงแชมป์สโมสรยุโรปในปีนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีและแฟนๆเชลซีในช่อง isoon Channel รวมถึงแฟนๆเชลซีที่แวะเวียนผ่านกันมาด้วยนะครับ คงไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าเชลซีฤดูกาลนี้จะสามารถคว้าแชมป์ถ้วยใบใหญ่ที่สุดของยุโรปไปได้นะครับ ยิ่งช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยย้อนกลับไปช่วงนี้พวกเขาฟอร์มตกอย่างหนักจนถึงขั้นหล่นไปเกือบๆจะอยู่กลางตารางเลยด้วยซ้ำแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปเมื่อการเข้ามาถึงของโทมัสทูเคิลนะครับทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับนักเตะหลายๆคนที่ถูกมองว่าหมดสภาพไปแล้วกลับเล่นได้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาอันโตนิโอรูดิเกอร์ที่ถูกมองว่าเป็นตัวปัญหากับฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับจนเป็นตัวหลักในแผงหลังจอร์จินโญ่ที่แฟนๆเชลซียี้กันนักกันหนานะครับกลับเล่นได้ดีขึ้นผิดฟอร์มเลยทีเดียวนะครับจุดอ่อนในแผงหลังอย่างอันเดรียสคริสเตนเซนก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับนักเตะใหม่ที่ถูกมองว่าซื้อมาปรับตัวไม่ได้ไม่คุ้มค่าราคาแสนแพงที่จ่ายไปอย่างติโมแวร์เนอร์แม้จะทำประตูไม่ได้อย่างที่คาดหวังนะครับแต่ก็มีส่วนร่วมสำคัญในการฉีกเกมรับฝั่งตรงข้ามคายฮาแวตดาวรุ่งค่าตัวแพงกลับมาฉายแสงอีกครั้งนะครับและที่สำคัญเอ็นโกโลกองเต้นะครับกลับสู่ฟอร์มที่เรียกได้ว่าเป็นกองกลางเชิงรับที่ดีที่สุดในโลกอีกครั้งเลยนะครับทูเคิลเข้ามาทำให้เชลซีมีความมั่นคงในเกมรับนะครับโดยตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเชลซีสามารถเก็บไปได้ถึง 22 clean sheet จาก 30 นัดในทุกรายการที่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมเลยนะครับแนวทางการเล่นระบบทีมชัดเจนขึ้นนะครับบอลสั้นรับส่งกันอย่างแม่นยำนะครับการเข้าทำบอลทะลุช่องริมเส้นและ half space นะครับกลายเป็นเอกลักษณ์เกมรุกของเชลซีนักเตะดาวรุ่งอย่างเมสันเมาท์ฉายแววโดดเด่นเป็นดาวรุ่งระดับโลกนะครับหลังจากที่ฝ่าฟันมาจนถึงรอบชิงชนะเลิศโดยเชลซีผ่านคู่แข่งสุดหินมาในรอบน็อกเอาท์นะครับทั้ง 2 ทีมจากเมืองมาดริดนะครับซึ่งมีทั้งแอตเลติโกมาดริดที่เป็นแชมป์ลาลิกาสเปนฤดูกาลนี้และเรอัลมาดริดนะครับราชาแห่งถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรวมถึง FC ปอร์โตที่แม้ชื่อชั้นจะเป็นรองเชลซีแต่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนเชลซีทีมนี้นะครับมีคุณสมบัติเพียงพอแล้วที่จะสามารถคว้าแชมป์ยุโรปมาครอบครองได้นะครับแต่คู่แข่งด่านสุดท้ายคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่แข่งร่วมลีกอีกทั้งยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อีกด้วยซึ่งถือว่าเป็นกระดูกชิ้นโตเลยทีเดียวนะครับแม้เชลซีของโทมัสทูเคิลจะสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาได้แล้วก่อนหน้านี้ถึง 2 ครั้งติดต่อกันนะครับแต่หลายคนกลับคิดว่ากุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 อย่างแน่นอนนะครับดังที่ฝรั่งเขาชอบพูดประโยคเด็ดว่า third time lucky นะครับแต่หลายๆคนก็ลืมวลีฮิตอีกวลีหนึ่งไปนะครับนั่นคือคำว่า hat trick ในรอบชิงชนะเลิศนะครับต้องบอกว่ามีเหตุการณ์น่ากังวลหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับทั้งสภาพร่างกายของเอดูอาร์เมนดี้และเอ็นโกโลกองเต้นะครับ2 key man คนสำคัญที่สภาพไม่สมบูรณ์ก่อนหน้านี้นะครับทำให้แฟนๆเชลซีต้องลุ้นหนักเลยทีเดียวนะครับว่าทั้ง2คนจะสามารถลงไปเล่นในสภาพที่สมบูรณ์สูงสุดได้หรือเปล่านะครับแต่แล้วนะครับทั้ง2กลับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่เป็น Man of the Match สามารถสกัดกั้นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อยู่หมัดนะครับปิดกั้นการทำเกมของเควินเดอะบอย playmaker ตัวเก่งของแมนซิตี้นะครับจนเกมของซิตี้ไปไม่เป็นครับส่วน เกมรับริมเส้นทั้งสองฝั่งของเชลซีนะครับทั้งกัปตันทีมเซซ่า อัสปิลิกเวต้าและเบนชิเวลก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสามารถปิดเกมรุกริมเส้นของแมนซิตี้ได้หมดจดเลยทีเดียวนะครับและแล้วนะครับประตูชัยของเชลซีก็เกิดขึ้นจนได้นะครับจากจังหวะสวนกลับเร็วนะครับเมื่อบอลจากเมสันเมาส์นะครับที่ยืนอยู่บริเวณริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับถูกจ่ายทะลุเข้ามาตรงกลางติโมแวร์เนอร์ที่วันนี้นะครับพลาดโอกาสสำคัญหลายต่อหลายครั้งนะครับวิ่งฉีกตัวประกบอย่างรูเบนดิอาสออกไปนะครับทำให้ตรงกลางเกิดช่องว่างนะครับและก็เป็นคายฮาแวตนะครับที่โชว์ทักษะนะครับและชั้นเชิงอันยอดเยี่ยมสามารถแตะหลบเอเดสันนะครับผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของแมนซิตี้นะครับเข้าไปยิงโล่งๆนะครับเป็นประตูขึ้นนำและเป็นประตูเดียวของเกมนี้นะครับซึ่งนั่นก็เพียงพอต่อชัยชนะของพวกเขาแล้วเพราะเวลาที่เหลืออีก 48 นาทีนะครับเชลซีโชว์ฟอร์มเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและสามารถรักษาสกอร์ไว้ได้ซึ่งหากมองวิธีการเล่นเกมรุกแล้วนะครับแมนซิตี้กับเชลซีค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะครับนั่นคือบอลทะลุช่องริมเส้นและ half space นั่นเองนะครับแต่ที่แตกต่างกันวันนี้นะครับคือแท็กติกการเล่นเกมรับของโทมัสทูเคิลและเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับในขณะที่เป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับใช้วิธีให้ฟูลแบ็กเติมเกมรุกนะครับโดยฟูลแบ็กหุบเข้าในนะครับแล้วกลายเป็นระบบหลัง3นะครับและไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับลงมานะครับทำให้พื้นที่ด้านข้างเวลาโดนเชลซีสวนกลับเร็วนะครับเปิดกว้างนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่รูเบนดิอาสต้องวิ่งตามติโมแวร์เนอร์ที่ฉีกออกไปริมเส้นนะครับเป็นช่องโหว่ตรงกลางซึ่งเป็นที่มาของประตูชัยนะครับของไคฮาแวตแต่ฝั่งเชลซีกลับยึดระบบและแผนการเล่นตามธรรมชาติของตัวเองนะครับโดยพวกเขาใช้3เซนเตอร์และวิงแบ็ก2ข้างนะครับรวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับช่วยกันป้องกันอย่างหนาแน่นนะครับแม้กองหลังคนสำคัญอย่างเตียโกซิลวาจะออกจากสนามไปด้วยอาการบาดเจ็บตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะครับเกมรับของเชลซียังคงยอดเยี่ยมอยู่สุดท้ายแล้วเราอาจจะกล่าวได้ว่านะครับคำพูดที่เขาบอกกันว่าเกมรับทำให้คุณเป็นแชมป์อาจเป็นคำพูดที่ไม่เกินเลยไปนักนะครับและเป็นคำพูดที่ถูกต้องด้วยนะครับที่สำคัญนะครับความสำเร็จของเชลซีฤดูกาลนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับหากไม่มีบุคคลที่ชื่อว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแม้ว่าเขาจะต้องยุติบทบาทคุมทีมเชลซีไปตั้งแต่กลางฤดูกาลก็ตามครับแต่เขาก็ลากเชลซีมาจนสามารถมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลนี้นะครับเป็นผลงานของเขาทั้งสิ้นนะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหากไม่มีแฟรงค์แลมพาร์ดทุกวันนี้เราอาจจะได้เห็นเมสันเมาส์ถูกยืมไปเล่นกับฟูแล่มเวสต์บอมหรือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองจนมาได้ถึงขนาดนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับบุคคลที่สำคัญที่สุดคือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเชลซีทั้งหมดอย่างโรมันอับราโมวิชนะครับหากไม่มีเขาเชลซีคงเดินทางมาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้และแม้ฤดูกาลนี้จะจบลงนะครับสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นที่สุดคือการเดินทางของเชลซีชุดนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลในขณะที่นักเตะหลายคนยังสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้อีกนะครับยังไม่เลยจุดพีคจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับในฤดูกาลต่อๆไปคิดไหมครับว่าสิ่งนี้มันคือความมหัศจรรย์ของฟุตบอลนะครับและมันยังเป็นความน่าตื่นเต้นนะครับในการที่เราจะเฝ้ามองทีมชุดนี้นะครับว่าเขาจะไปได้สุดทางแค่ไหนนะครับในระยะทางต่อๆไปในฤดูกาลต่อๆไปนะครับส่วนตอนนี้นะครับผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชลซีพวกคุณคู่ควรกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้จริงๆนะครับยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ